แดงทหารบกผลัดสอง
อ้ายจับได้
จุดเริ่มต้นของผม
ใบแดง
ก่อนที่จะได้เข้ามาเป็นนายสิบทหารบก
แทบบ่มีแฮ
ซึ่งมาจากการจับใบดำใบแดง
งยืน แต่ว่าอ้ายต้องฝื
ตอนนั้น ผมรู้สึกเสียใจมาก
น ยืนรับโชคชะตา
ที่ตัวเองต้องถูกเกณฑ์เข้ามารับใช้ชาติสองปี
เป็นเวลาเดียวกันกับแฟนอ้าย เจ้ามาเชียร์คนใหม่ ที่แอบคบมา
ในระหว่างสองปีกับการรับใช้ชาติของผม ทุกอย่างเริ่มทำให้ผมเข้าใจแล้วว่า การที่เราถูกเกณฑ์เข้ามา
หมอบ
เราได้อะไรกับมันบ้าง ระเบียบ วินัย